สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยคอนเสิร์ตของแอ๊ดคาราบาวก็เรียบร้อย ไปด้วยดีๆนะครับเรียบร้อยไปแล้วจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ แอ๊ดคาราบาวก็มาลุกใหม่นะครับมาพูดชื่นชมแล้วก็มาพูดถึง พวกก้าวไกลนะครับพวกด้อมส้มทั้งหลายว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามีความหวังนะครับว่าก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลก้าวไกลจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่สิครับ เป็นคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ของแผ่นดินนะเพราะว่า พี่แอ๊ดนี่ก็อายุมากแล้ว แล้วก็ผ่านโลกมาเยอะ แล้วก็ไม่ได้คนดีเด่อะไรเท่าไหร่หรอก ก็ทำธุรกิจมาจนประสบความสำเร็จ การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นมันก็ต้องมีวิชามารมันต้องมีวิชาสีเทาถ้าทำไปซื่อๆมันก็ไม่สำเร็จหรอกครับแต่พี่แอ๊ดเขามีพรสวรรค์ทางด้านนี้ไม่ใช่เฉพาะ การแต่งเพลงไม่ได้เฉพาะการร้องเพลงยังมีด้านการทำธุรกิจด้วยถ้างั้นเขาไม่รวย ที่สุดในวงหรอกนะครับ ส่วนพวกลูกวงก็ได้อานิสงส์ไปด้วยก็ไม่รวยถึงเท่าพี่แอ๊ด แต่ก็กินดีอยู่ดีสบายสบายไป ทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าแหละครับผม แต่ปรากฏว่ามาเพิ่งเป็นข่าวตอนแรกผมก็งงๆว่าพี่แอ๊ดนี่ ไปทำอะไรอีกไปด่ากำนันไปด่าผู้ว่า <laughs> ไปด่าใครในคอนเสิร์ตหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มันคนละเรื่องเลยเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่เดือนตุลาคมครับ คือทนายรัชพลศิริสาครเนี่ย ซึ่งทนายท่านนี้ก็มีบทบาท แห่งบ้านกกอกแห่งลุงพลอะไรทำนองเนี่ยนะ ก็มีบทบาทแล้วเขาก็รู้สึกว่าอยู่ในกลุ่มอยู่ในก๊วนเดียวกับทนายตั้มเนี่ยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาก็ไปที่คณะสำนักงานกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุขนะอยู่ที่นนทบุรีเนี่ย ไปแจ้งความ กรณีพี่แอ๊ดเนี่ยโฆษณาเบียร์ตัวใหม่ของคาราบาว ซึ่งเป็นความผิดพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีโทษสูงสุด คุก1 ปีปรับ 500,000 ไม่ใช่ครับอันนี้ผิดนะครับ คุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน 500,000 ครับผมกฎหมายเขาจะแบบเนี้ยไม่เกิน เข้าใจไหมคุกไม่เกิน1 ปีก็อาจจะ1 เดือนก็ได้หรืออาจจะ รอลงอาญาก็ได้ปรับไม่เกิน 500,000 อาจจะปรับ 50,000 ก็ได้อาจจะปรับ 5,000 ก็ได้เข้าใจป่ะ โอเค แล้วทนายรัชพลก็บอกว่าผู้แจ้งจะได้รางวัลนำจับ 20% สาเหตุที่ช้าเพราะว่ารอให้สินค้าวางจำหน่ายก่อน ช่วงนี้ก็มีคนน่ะ อินฟลูเอนเซอร์รีวิวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นจำนวนมากก็อยากฝากจะเตือนด้วยว่ามันผิดกฎหมายครับ กรณีคือพี่แอดก็โพสต์ภาพ ซึ่งช่อง3เอาไปออกในเพจช่อง3มีการถือกระป๋องเบียร์ ของเขานั่นแหละครับของคาราบาวนี่แหละ ก็เลยมาแจ้งความ จับ ก็เท่านั้นเอง แล้วเขาก็บอกว่า ทนายรัชพลนะก็บอกว่า พี่แอดอาจจะมารับสารภาพจ่ายค่าปรับก็ได้หรือจะสู้คดีก็เป็นสิทธิ์ของพี่แอด เพราะเครื่องดื่มเพิ่งออกมาใหม่อาจโดนหนักหน่อยอันนี้ทนายรัชพล ไม่สามารถจะไปพูดทานศาลได้นะว่าจะโดนดักหรือโดนเบา สาเหตุที่มาช้า ว่าความผิดไม่ชัดเจน เครื่องดื่มยังไม่ออกจำหน่ายเพิ่งออกจำหน่ายเพิ่งปลายปีสัปดาห์ที่แล้ว ก็จึงชัดเจน ก็เลยส่งผลกระตุ้นยอดขายจึงเดินมาแจ้งความ นะครับ ผมจะบอกให้นะครับไอ้เบียร์ที่พี่แอดโฆษณานะ เบียร์คาราบาวเนี่ยนะ จริงๆมันไม่มีใครรู้นะ พี่แอดเขาก็ถือกระป๋องเบียร์เขาโฆษณา ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ไม่มีใครรู้อ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะ แต่มาดังเนี่ยก็เพราะทนายรัชพลเนี่ยไปแจ้งความเป็นข่าวเป็นข่าวมาเนี่ยผมได้รู้ว่ามีเบียร์ มีเบียร์และคนอื่นก็รู้พี่แอดก็จะขายดีขึ้นขายดีขึ้น เอาให้ปรับเต็มที่เลยนะ500,000 บาทนะ ให้เต็มที่เลยนะ พี่แอดแม่งก็ยอมเพราะว่า แม่ง คือเขาไปโฆษณาไปขึ้นคัทเอาท์ใหญ่ๆอ่ะ เห็นไหมตามข้างถนนอ่ะเป็นลานนะ ไปขึ้นจอ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ จอโฆษณาทั้งหลายแหละโอ้โหเป็นลานนะเว้ย จะไปโฆษณาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วมันก็โฆษณาไม่ได้ด้วยนะ มันก็แค่แบบว่า โฆษณาแฝงเนี่ยว่างั้นอ่ะ แต่นี่ ผมคิดว่าไอ้พี่แอดแม่งจ้างทนายรัชพลหรือเปล่าวะ <laughs> นี่คิดไปเองนะเพราะว่า แม่งดังเลยไอเบียร์ยี่ห้อคาราบาวนี่แม่งดังเลย ดังระเบิดเถิดเทิงเลย คิดเองนะ จะคงไม่ได้จ้างหรอกนะแต่ผมคิดเองเฮ้ย แม่งสุดยอดเลยแล้วมันก็ไม่มีอะไรอ่ะพี่แอดแม่งไปกลัวอะไรเงินแม่งมีเป็นพันล้านเผลอๆจะถึงหมื่นล้านด้วยซ้ำไปก็เสียค่าปรับก็เหมือนกับเสียภาษีให้หลวง ทนายรัชพลก็ถ้า500,000ก็จะได้เท่าไหร่วะ 20% 20% ก็ได้100,000แล้วเห็นป่ะ ถ้าเกิด50,000ทนายรัชพลก็ได้10,000ไง ก็โอเคแต่ไม่ถึงหรอกครับหมออ๋องสสบ้านผมรองประธานสภา ก็มาโฆษณาเบียร์นี่แหละก็เสียค่าปรับไป50,000 บาท ก็เท่านั้นเองนะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรใหญ่โตหรอกอันนี้มันก็เป็นช่องทางการทำ PR ให้กับตัวทนายรัชพลเองให้กับเบียร์คาราบาว ของพี่แอ๊ดคาราบาวด้วยมันก็เป็นช่องทางเดียวนี้นะครับ มันมีทุกวิถีทาง ทุกรูปแบบในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอันนี้ผมไม่ได้ว่าทนายรัชพลนะผมว่าทุกคนนะครับรวมทั้งผมเองด้วย ผมด้วยแหละว่าก็ต้องการที่จะ ที่ไหนมีแสงที่นั่นก็จะไป เพราะว่าพอมีแสงพอเราไปและพอเราดังมันก็มีอะไรมาเยอะแยะมากมาย มาให้เราอะคือเราก็จะดีขึ้นเข้าใจป่ะ ไอคนที่บอกว่าไม่หิวแสงนั่นแหละคือคนหิวแสงใช่ป่ะจริง หิวแสง อย่างผมเนี่ยโคตรหิวแสงเลยแต่บางทีเราก็ต้องดูแสงอะแสงให้แม่งดูดีหน่อยดูดีมีชาติตระกูลกับตัวเราหน่อยเข้าใจป่ะบางทีไปแสงเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ดังแล้วแม่งคนด่าดังแล้วแม่งคนดูถูกดังแล้วแม่งคนถุยน้ำลายให้อย่างนี้ก็อย่าดังดีกว่านะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ <laughs> ชอบก็ชมมาไม่ชอบก็ด่ามาก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอกกับชีวิต เรามันก็เป็นความตื่นเต้นเป็นความสนุกเป็นรสชาติของชีวิต มีคนชมอย่างเดียวมันก็จะเอียนมีคนด่าอย่างเดียวมันก็จะติดตกก็ด่าบ้างชมบ้างมันก็ก้อมแก้มกันไปนะครับผม เอามาซื้อหนังสือผมดีกว่าอันนี้หนังสือชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับผมทุ่มสุดตัวนะ ทุ่มสุดแรงทุ่มสุดสติปัญญาเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวขององค์เทพทั้งหลายมีครบถ้วนอยู่ในเล่มเดียวกัน ราคา290 บาทอย่าซื้อเล่มเดียวนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่พรรคพวกเพื่อนฝูงคนที่รักลูกน้องได้หมดเลยครับ5 เล่ม10 เล่มก็ได้ เพราะว่า มัน มีประโยชน์มากสำหรับคนอ่านนะครับ ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันขึ้นหน้าจอ นะครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปดูโฆษณาท้ายคลิปเป็นสินค้าบ้านๆของคนบ้านๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นของกินก็อร่อยมากถ้าเป็นของใช้เป็นน้ำหอมก็หอมมากเป็นกระถาง แคนตัสก็สวยมากเป็นงานศิลปะแล้วก็พระพุทธชินราชก็สง่ามากเลย จริงๆครับผม ลอยกระทงนี้ครับเจอผมได้ที่สวนชมน่านพิษณุโลก ผมออกบูธตรงข้ามเวทีใหญ่สวนชมน่าน ชื่อว่าโบ๊ทกริชโพสต์ชาแนลครับ วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยต่างประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ